ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลกครั้งนี้ น้องโควิดยังเหลือความปราณีให้เรามีทางออกอยู่บ้าง ส่วนใหญ่ของผู้ป่วยโควิดจะไม่มีอาการรุนแรง คล้ายไข้หวัดทั่วไป เอาละ เรามาลองดูสถานการณ์คิวเตียงเราในตอนนี้ นี่คือคนที่มีอาการวิกฤต สีแดง จำเป็นต้องการห้อง ICU โดยด่วน คนนี้สีเหลือง อาการหนัก ต้องการเตียง ดูแลใกล้ชิด และนี่คือคนส่วนใหญ่ที่ไม่มีอาการใด สีเขียว เมื่อเอาทั้งหมดมาต่อแถวเรียงกันแบบนี้ เราเลยได้ยินข่าวคนเจ็บหนักหาเตียงไม่ได้สักที และทางออกของปัญหาการรอคิวเตียง ก็แก้ได้ด้วยวิธีบ้านๆ บ้านๆจริงๆครับ บ้านเรานี่แหละครับ บ้านเราสามารถช่วยรักษาเราได้ พี่ๆสีเขียวครับ ทั้งที่เข้าคิวแล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลมาได้ 7 วันขึ้นไป ขอบคุณที่เข้าใจนะครับ ในภาษาทางการแพทย์ เราเรียกสิ่งนี้ว่า Home isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้าน ซึ่งเป็นมาตรการที่ทำกันอย่างแพร่หลายในต่างประเทศ โดยผู้ที่ตรวจโควิดด้วย Antigen Test Kit สามารถเข้าระบบ Home Isolation แยกกักตัวที่บ้านได้เลย ไม่ต้องตรวจซ้ำที่โรงพยาบาล สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของสปสช.หรือโทร 1330 ต่อ 14 หรือสแกน QR Code การแยกกักตัวที่บ้านเนี่ย หลักการก็คือเราจะได้อุปกรณ์ไปเช็คอาการด้วยตัวเอง ทั้งที่วัดอุณหภูมิที่ต้องคอยเช็คว่าเกิน 37.5 องศาหรือไม่ และที่สำคัญคือเครื่องวัดค่าออกซิเจนในเลือดที่ต้องเช็คอยู่เสมอไม่ให้ต่ำกว่า 96% ซึ่งเราจะได้รับหลังจากลงทะเบียนเข้าระบบ 1330 กด 14 สายด่วนสปสช.จากนั้นเราจะมีหมอหรือพยาบาลโทรไปเช็คอาการวันละ2 ครั้ง คอยวินิจฉัยส่งยาให้ตามอาการ หากฉุกเฉิน พร้อมส่งรถมารักษาที่โรงพยาบาล พร้อมดูแลเรื่องอาหารให้เราด้วย แน่นอนว่าผู้ป่วยสีเขียวจะต้องกักตัวแยกกับครอบครัว แต่การได้อยู่ใกล้ๆกับครอบครัว มันก็ดีต่อใจของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ใช่สีเขียวทุกคนคุณหมอจะยอมให้ทำการแยกกักตัวที่บ้านได้นะครับ หมอจะพิจารณาแล้วว่าลักษณะผู้ป่วยเหมาะสมต่อการแยกกักตัวที่บ้านหรือไม่ ตามเงื่อนไขดังนี้ เป็นผู้ป่วยติดเชื้อที่สบายดี หรือไม่มีอาการ หรือมีอาการเล็กน้อย มีอายุน้อยกว่า 70 ปี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีภาวะอ้วน โรคอื่นๆตามดุลพินิจของแพทย์ อยู่คนเดียวหรือมีผู้อยู่ร่วมที่พักไม่เกิน1คน หรือมีห้องเป็นสัดส่วนที่สามารถแยกตัวจากคนอื่นในบ้านได้ และไม่อยู่รวมกับผู้สูงอายุ ยินยอมแยกกักตัว สำหรับผู้ที่มีบ้านที่ไม่เหมาะกับการกักตัว ก็สามารถไปใช้บริการ Community Isolation ที่กักตัวของชุมชน ดังนั้นเราจะรอดพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ไหม เราต้องช่วยกัน คนละบ้านสองบ้านนะครับ บ้านพร้อม ชุมชนพร้อม เราช่วยกัน สามารถดาวน์โหลดคู่มือการกักตัวได้ที่นี่ 1668 สายด่วนกรมการแพทย์ 1330 กด 14 สายด่วนสปสช 1506 กด 6 สายด่วนสิทธิประกันสังคม ติดตามวิธีการแยกกักตัวที่บ้านได้ในตอนต่อไป สวัสดีครับ